สวัสดีครับแฟนๆคอกีฬานะครับ ในส่วนของชบาแก้วทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ วันนี้ประเดิมสนามได้อย่างสุดสวยหลังถล่มเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สามศูนย์ นะครับในการแข่งขันฟุตบอลหญิงกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม บี นัดแรกที่คัมพาสเตเดียมนะครับ เกมนี้นะครับมิโยโอกาโมโตะนะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นเนี่ยใช้ดาวรุ่งลงสนามหลายคนนะครับนำโดยณัฐวดีปร่ำนาคนะครับแล้วก็กัญญณัฐเชษฐบุตรนะครับชัชวาลรอดทองและพลอยชมพูสมนึกนะครับโอ้โหเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าจับตามองในศึกซีเกมครั้งนี้เลย โดยทีมชาติไทยได้ประตูจากกัญญณัฐเชษฐบุตรนะครับนาทีที่หกแล้วก็ณัฐวดีปร่ำนาคนาทีที่สิบหกและชัชวาลรอดทองนาทียี่สิบนะครับจากนั้นนะฮะช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยไทยเน้นครองเกมก่อนจะปิดเกมไปได้ด้วยสกอร์ สามศูนย์ นะครับ ซึ่งภายหลังเนี่ยมิโยะเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึง รูปแบบเกมของทีมชาติไทยก็ยังไม่พอใจถึงแม้จะชนะสิงคโปร์นะครับเพราะ มองว่าเกมรุกของไทยเนี่ยต้องเน้นในเรื่องของการจบสกอร์นะครับซึ่ง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในการที่จะนำมาทำการบ้านนะครับในแมตช์ต่อไปนะครับเราก็ต้องติดตามนะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปเนี่ยฟุตบอลทีมชาติไทยนะจะพบกับเมียนมานะครับเป็นในส่วนของทีมหญิงนะ ที่คัมพีสเตเดียมนะครับวันที่สิบสามพฤษภาคมนะอย่าลืมติดตามนะครับช่วงประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ สิบเก้านาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่องเก้านะครับหมายเลขสามสิบยังไงก็อย่าลืมตามเชียร์นะครับช่วงนี้นอกจากทีมฟุตบอลเนี่ยครับก็ยังมีทีมกีฬาต่างๆเนี่ยที่ตอนนี้ทยอยแข่งขันหลายสนามมากมีโอกาสก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้ก็อยากให้เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬาที่หลากหลายบางครั้งก็อาจจะมีการสัมภาษณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมจะพยายาม มานำเสนอยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe ติดตามกราบงามๆสำหรับท่านที่มารับฟังรับชมด้วยนะครับยังไงมีข้อแนะนำนะครับหรือแสดงความคิดเห็นยังไงก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับถือว่าเรานะครับเป็นคอกีฬาด้วยกันยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ